สวัสดีค่ะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะคำขอบคุณสำหรับอาจารย์เบนจามินนะคะ ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับถ้อยคำของพระเจ้าที่มาถึงในชีวิตของหนึ่ง แล้วก็เป็นการย้ำเตือนในความสัมพันธ์ และก็การแสวงหา มันเป็นวาระของการที่จะต้องตัดสินใจในชีวิต เป็นการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ในการเคลื่อน เคลื่อนไปสู่ฤดูกาลใหม่ในวาระใหม่ ซึ่งพระเจ้าย้ำเตือนถึงการแสวงหาพระเจ้า อาจจะไม่ได้มีการแสวงหาพระเจ้าเท่าที่ควรในความสัมพันธ์ที่ที่ที่เรามี เพราะว่าด้วยสิ่งที่มันเป็นการงานสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่อยู่ภายนอกที่เราต้องกระเสือกกระสนในการที่เราจะต้องดูแลตัวเอง แต่เราลืมไปว่าผู้หนึ่งที่เป็นคำตอบและเป็นทางออกให้แก่เรา ก็คือพระเจ้า แล้วก็สิ่งที่พระเจ้าย้ำเตือนถึงความโปรดปรานก็แตะถึงสิ่งที่เราไม่ใช่ทาส เราถึงวันนี้เราจะไปทำงานอะไรหรือเราเกือกกลัวกับสิ่งไหน แต่เมื่อเราเข้ามาหาพระเจ้า พระเจ้าเอาเสื้อคลุมของพระองค์มาใส่แล้วก็แหวนของพระองค์ที่สวมความโปรดปรานที่มีอยู่ในเราอยู่แล้ว พระเจ้าก็ให้ระลึกถึงสิ่งนี้ แล้วก็ให้ดำเนินชีวิตด้วยด้วยแบบสิ่งที่ถูกต้องกับพระเจ้า ให้ให้กลับใจหันเข้ามาสู่ความสัมพันธ์ที่แท้จริง ถ้าเราไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่แท้จริงกับพระเจ้า เราก็ปรารถนาสิ่งอื่น เราก็กระเสือกกระสนหาสิ่งอื่นที่จะมาเติมเต็มในหัวใจของเรา แต่แท้ที่จริงแล้วพระเจ้าต่างหากที่เป็นสิ่งที่เติมเต็มหัวใจของเรา ก็ต้องกลับใจกับพระเจ้า แล้วก็ให้เห็นคุณค่า ขอบพระคุณพระเจ้าที่ก็ได้รับคำหนุนใจเรื่องของการเห็นคุณค่า เราจะรู้ว่าสิ่งนั้นมีคุณค่าก็ต่อเมื่อเราเสียสิ่งสิ่งนั้น สูญเสียสิ่งนั้นไปแล้ว ขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้มีคริสตจักร มีผู้นำ มีพี่น้อง มีพระวจนะคำ มีห้องอธิษฐานที่ได้อยู่ร่วมกัน ได้แบบขัดเกลาได้รับการเสริมสร้าง ขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งต่างๆที่เรามีอยู่ แต่เราจะไม่แบบมองหาสิ่งที่เราขาด แต่ให้ขอบคุณสิ่งที่เรามีอยู่ แล้วก็พระวิญญาณของพระเจ้าที่ยังอยู่ในเรา ให้เรารักษาไว้ รักษาซึ่งความสัมพันธ์กับกับพระวิญญาณ หนึ่งก็ได้ในส่วนนี้ให้เห็นคุณค่าถึงสิ่งนี้ อ่า อย่าทำอะไรตามใจของตัวเอง แล้วก็ให้รู้ถึงอย่าแตะต้องผู้ที่พระเจ้าเจิมตั้งไว้ ความโปรดปราน บางครั้งบางอย่างสิ่งที่พระเจ้าเปิดเผยกับผู้รับใช้ของพระเจ้าอาจจะไม่ถูกใจเรา แต่ให้เรายอมน้อมรับในสิ่งที่พระเจ้าทำผ่านไม่ว่าจะเป็นผู้นำแล้วก็ผู้รับใช้ของพระเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งที่หนึ่งได้ได้มากๆคือได้กลับมาใคร่ครวญกับตัวเองและสิ่งที่พระเจ้าเตือน จะร้อนหรือจะเย็นหรือจะถูกคายหรือจะอะไรเลือกเอา เป็นที่โปรดปรานอยู่แล้ว พระเจ้าเปิดเผยทุกอย่างอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าเราจะยอมจำนนและเชื่อฟังไหม ก็ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับในในวาระในฤดูกาลที่จะเป็นการเปลี่ยนใหม่ในชีวิต เป็นการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ มันเป็นการพลิกชีวิต เลย แล้ว มันเป็นสิ่งสำคัญที่ควรที่จะแสวงหาพระเจ้ามากกว่านี้ ก็ กลับใจแล้วก็ จะนำแบบมาใคร่ครวญแล้วก็ยอมจำนนกับพระเจ้าถึงสิ่งที่กำลังจะเดินไปในข้างหน้า ด้วยสิ่งที่เป็นพระประสงค์และน้ำพระทัยของพระเจ้า สิ่งที่พระเจ้าเรียกมา แล้วก็ขอพระเจ้าที่จะประทานกำลังที่จะมีกำลังที่จะเดินต่อไปกับพระเจ้าถึงการทรงเรียกนั้น ขอบพระคุณสำหรับความรักและความโปรดปรานของพระเจ้าที่พระเจ้าไม่ได้ปิดบังหรือซ่อนเร้นอะไรไว้เลย พระเจ้าเปิดเผยหมดทุกอย่าง ขอบพระคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าค่ะ ขอพระเจ้าได้รับเกียรติทั้งสิ้นค่ะ